ニコニコニニコニコニニコニコニ。
1 ชั่วโมงผ่านไป การทดสอบด่านที่3เริ่มหรือยังเนี่ย ยังหรอกมั้ง ยังไม่เห็นกรรมการการทดสอบเลย เอาเรามาทิ้งไว้ตรงนี้ก็ตั้งนานแล้วนะ ยังไม่เห็นมีใครมาเลย เอาชุบใช้เวลานี้เติมลมในร่างกายเฮ้ย ดีละจะได้ฉวยโอกาสตอนนี้ได้ฟื้นฟูกำลังภายในและเติมลมในตัวเองได้เสร็จสักที ตกลงว่านายเป็นไอ้อ้วนหรือไอ้ผอมกันแน่เนี่ย อ่าฮะก็ไอ้อ้วนอยู่แล้วสิ เมื่อฉันได้เข้าร่วมกับนักสู้พันธมิตรฉันก็จะตั้งฉายาตัวเองว่าโล่อ้วนยังไงล่ะจำง่ายดีหรือเปล่าล่ะดูมีเอกลักษณ์เลยใช่หรือเปล่า พอพูดถึงฉายาพวกเราเองก็ไม่รู้ว่าที่นี่มีฉายากันทุกคนหรือเปล่าพวกเราเองก็ผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมาเยอะแล้วมาถึง2สนามแล้วแต่ก็ยังไม่รู้วิธีเรียกกันเลย แม้จะมีเพียงแค่นักสู้ที่ชินกับการเรียกฉายาแทนชื่อจริงแต่ฉันคิดว่าหากเราใช้เวลานี้มาตั้งฉายาให้กับตัวเองก็จะเป็นอะไรที่ให้กำลังใจกันได้บ้างและมันเองก็ดีมากเลย มันเป็นการอุ้มความฝันความเชื่อของเราที่จะต้องสู้ต่อไปให้ได้ ฮ่อฮ่อฉันมี ฉันชื่อเทพธิดาแห่งการทำลายล้างฮิฮิ <laughs> เดี๋ยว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 นี่มันต่างกับความเป็นจริงมากเลยนะฉันคิดว่าคนใช้ข้างๆเทพธิดาน่ะก็ยังพอใช้ได้เลยนะ ปงเขาให้ หัดมีน้ำใจซะบ้างสิเฮ้ยอย่าหัวเราะคนอื่นได้หรือเปล่า พี่ชายใจร้ายมากเลยหนูเกลียดพี่ชาย โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเทพธิดาเขาไม่ร้องไห้กันหรอกนะอย่าได้ถือสาพี่ชายปัญญาอ่อนคนนั้นเลย เฮ้อฉันไม่ได้พูดผิดไปสักหน่อยนะ ฉันชื่อมือลิงในเมื่อมันแตกต่างจากคนอื่นซะขนาดนี้ก็เลยต้องตั้งชื่อให้พวกมันสักหน่อยละกันและพวกเธอสองคนดูไม่ผิด คงเป็นคู่รักกันใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ฉันยังคิดชื่อที่เหมาะสมไม่ออกเลยเรียกฉันว่าหลี่ซิวหลิงก็แล้วกัน ฉันมีชื่อว่าบุตรแห่งเทพก็แล้วกัน หรืออีกอย่างหนึ่งหวูชื่อก็ได้โอ้งั้นหวูชื่อละกัน พวกที่ชื่อที่เกี่ยวกับลูกเทพมันจะเป็นชื่อที่อลังการเกินไปคนเป็นนักสู้จำเป็นที่จะต้องทำให้ตัวเองรู้สึกประทับใจและพึ่งพาได้ที่สำคัญต้องไม่ดูห่างเหินเกินไป ตูม ตุดึงตุดึงตุดึงเตือนภัยเตือนภัย ฮะการสอบเริ่มแล้วงั้นเหรอ น่าจะใช่นะ เป็นที่รู้โดยกันดีว่าพันธมิตรต้าเซียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด เป็นไปไม่ได้ที่จะมีสิ่งของโผล่มาแบบนี้ อย่า โกเลมโกเลมทราย การทดสอบด่านนี้จงทำลายจอมพลังหวงซานให้สิ้นซากภายในเวลา10 นาที ฟุ่ม โอ้โห สร้างรูบนกายโกเลม เฮ้อฉันน่ะหมัดเดียวก็พอแล้วละ โอ้คิดง่ายเกินไปหรือเปล่า
I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit, off topic.